ครับเรามาสนุกกันดีกว่า โกหกก็ไม่เป็น ซื่อๆตรงๆที่เห็น Love only you only you only you ในใจมีเธอเท่านั้นไม่ได้เจ้าชู้ แค่อยากบอกเธอให้รู้ just only one only one only one น้ำหยดหยดหนึ่งเราลงทุกวันทุกวันใจมันจึงนั้นมันคงไปได้นานปากว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนจะกี่ฤดูพันก็ไม่มีวันเปลี่ยนจะแก่เกษียณยังรักเธออย่างเดิมบอกว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่สางจะอยู่ดูแลใกล้ไม่ต้องไม่มีพันไม่แปรผันจะมั่นคงเพียงเธอผู้เดียว ไม่สำคัญแน่นอนว่าพูดจริงไม่ได้รักแต่แล้วจริง Love only you only you only you พูดจาหวานหวานไม่ได้เจ้าชู้ แค่อยากบอกเธอให้รู้ Love only one only one only one น้ำหยดหยดหนึ่งเราลงทุกวันทุกวันใจเธอจึงนั้นมันคงไปได้นานปากว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนจะกี่ฤดูพันก็ไม่มีวันเปลี่ยนจะแก่เกษียณยังรักเธออย่างเดิม บอกว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่งอไม่คงหัวใจยังรักคนเดิมไม่สางอยู่ดูแลใกล้ไม่ต้องมีกี่พัน ไม่แปรผันจะมันคงเพียงเธอผู้เดียว บอกว่า love หัวใจก็บอกว่า love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนจะกี่ฤดูพันก็ไม่มีวันเปลี่ยนจะแก่เกษียณยังรักเธออย่างเดิมบอกว่า love หัวใจที่บอกว่า love มันคงไม่พอให้โทรช่วยส่งเสมอหาเธอให้ตายจะดูแลไว้ไม่ต้องมี มันแปรผันจะมั่นคงเพียงเธอคนเดียว ตื่นเต้น สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาเล่น minicon เสิร์ตเป็นครั้งที่2ครับ ต้องขอบคุณกรีนด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับเต้นกับรอนตื่นเต้นไหม
ไม่ค่ะ
ตื่นเต้นมากนะครับก็ อย่างจบจากโชว์ True af5 Journey of Love ไปเป็นพี่ปั๊มกับกรีนครับก็วันนี้ก็เป็นแบบใหม่เป็นรอนกับกรีนบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับชอบไหมครับ ครับขอบคุณกรีนมากนะครับขอบคุณครับครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องรู้สึก ดีใจและก็เป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มาเล่นที่นี่นะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนี่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ครับผมก็ต่อไปครับก็เป็นโชว์ของพี่ชายผมอีกคนนึงครับ วันนี้พี่ชายผมก็นั่งตื่นเต้นอยู่ข้างหลังเหมือนผมเหมือนกันเพราะว่าก็มาเล่น minicon เสิร์ตเป็นครั้งที่2ครับเอาล่ะ จะได้ถูกใจแฟนๆกันนะครับขอพบกับพี่ปั๊มได้เลยครับ